คอนเทนต์ในวันนี้นะครับทุกคนผมจะพาทุกคนนะครับมาดูวิธีแก้ปัญหา Layout Shift ในการที่เราเนี่ยเขียนเว็บกันนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเจอปัญหานี้นะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราทำหน้าเว็บใช่ไหมแล้วหน้าเว็บเนี่ยมันมีเนื้อหาที่มันไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งเวลาที่เราทำหน้าเว็บเนี่ย มันก็จะมีหน้าเว็บที่เนื้อหามันเยอะใช่ไหมเวลาเนื้อหามันเยอะเนี่ย เว็บมันก็จะมี scroll bar ใช่ไหมฮะ ก็คือให้เราเนี่ยสามารถเลื่อนได้ใช่ไหมแต่ทีเนี้ยมันจะมีปัญหาหนึ่งเกิดขึ้นก็คือถ้าเป็นทางศัพท์ภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า layout shift นะ ก็คือ layout เนี่ยมันจะมีการเคลื่อนที่นะครับผม จริงๆถ้าพูดอย่างเงี้ยอาจจะยังไม่เห็นภาพนะ เดี๋ยวผมพาทุกคนมาดูตัวอย่างที่เราเนี่ยจะมาแก้ปัญหากันนะครับ อ่ะ ตรงเนี้ยผมก็มีหน้าเว็บนะ นี่ฮะ Purple Startup นะครับผม ซึ่งหน้าเว็บตรงนี้อ่ะ อย่างที่ผมบอกนะว่าเนี่ย เวลาเราทำเว็บใช่ไหม แล้วถ้าเกิดว่ามันมีหน้าเว็บไหนที่มันมีคอนเทนต์หรือว่าเนื้อหาเยอะๆ มันก็จะมีตัว scroll bar ตัวนี้ปรากฏขึ้นมา เพื่อให้เราสามารถเลื่อนขึ้นลงได้ ใช่ไหมฮะ แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่ามันมีบางหน้าที่มันเนื้อหาไม่ได้เยอะ อ่ะ อย่างเช่นหน้า about อ่ะ ทุกคนเห็นความผิดปกติบางอย่างไหม เดี๋ยวผมจะกดมาหน้า home นะ เห็นไหมนะครับ ทุกคนจะสังเกตเห็นว่า คือมันจะมีในส่วนของการเคลื่อนที่ของ layout บนหน้าเว็บของเรา เนี่ย เห็นปะว่าพอผมมาหน้า about เนี่ย อ่ะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ แต่พอผมมาหน้า home ปุ๊บ เห็นไหม มันจะมีการ shift เนื้อหาหรือว่า layout เนี่ยไปทางด้านซ้ายนิดนึง เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีในส่วนของตัว scroll bar ตัวเนี้ยปรากฏขึ้นมา มันก็เลยจะมีปัญหาเรื่องของนี่ฮะ scroll bar layout shift ตัวนี้เกิดขึ้นมา เห็นไหมนะฮะ ทีเนี้ยถามว่าวิธีแก้เนี่ยทำยังไงนะครับ เพราะผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเจอปัญหานี้คือ 100%เนี่ยคนทำเว็บเจอแน่นอน แต่อาจจะมีบางคนไม่รู้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการแก้ปัญหาในส่วนของ layout shift เวลาที่เนื้อหาในเว็บเนี่ยมันเยอะๆแบบเนี้ยมันสามารถทำได้ง่ายมากๆเลยนะครับผมด้วยคำสั่งเดียวเองนะ อันเนี้ยผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับผมก็เลยอยากจะทำวิดีโอนี้มาแชร์ให้กับทุกคน เพราะว่าทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้เลยแล้วมันมีประโยชน์มากๆตรงนี้นะครับอ่ะก็สำหรับใครที่เจอปัญหานี้อยู่นะครับ จริงๆเนี่ยเราแก้ด้วยการใช้คำสั่งใน CSS คำสั่งเดียวนะฮะ โอเคก็พาทุกคนมาดูกันเลยนะครับ ตรงเนี้ยจริงๆเราก็ไปที่ CSS ของเรานะครับผมทีนี้เนี่ยในส่วนของ CSS นะครับ จริงๆ ทุกคนสามารถเขียน property ตัวเนี้ยใส่ที่ตัว tag HTML นะครับ อย่างเช่นในกรณีนี้ของผมเนี่ยมันมี HTML แล้วก็ body อ่ะแต่ไม่เป็นไรตรงเนี้ยจริงๆ เราสามารถที่จะเขียนใส่ไปเลย หรือว่าถ้าของทุกคนเนี่ยมีหน้าเว็บทุกคนก็สามารถทำแบบนี้ได้นะ ก็คือเราจะเข้าถึงตัว HTML selector ตัวนี้ก็คือ tag HTML นะครับ ซึ่งก็คือจะเป็น tag ตัวนี้เห็นไหมอ่ะนะครับ ที่มันจะครอบคลุม element ทุกตัวนะฮะ ทีเนี้ยเราก็สามารถที่จะใช้เป็น property หรือว่าคำสั่งตัวนี้ของ CSS นะครับ ก็คือจะเป็น scroll bar dash gutter จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็กำหนดค่าก็คือจะใช้เป็น stable นี่ครับ แค่นี้เอง แล้วก็ลองกด save ดูนะ จากนั้นมาดูที่หน้าเว็บ เดี๋ยวผม refresh ก่อนปุ๊บ ทีเนี้ยนะครับทุกคนมาดูนะ ผมจะกดมาที่หน้า about ทุกคนจะเห็นว่ามันจะไม่มีปัญหา layout shift เกิดขึ้นก็คือแบบ layout มันมีการเคลื่อนที่นิดนึงอ่ะนะฮะ เห็นไหมเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่าสามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้เนี่ย ในส่วนของหน้าเว็บที่มันมีเนื้อหาเยอะๆ เห็นไหมว่าก็ไม่ได้มีการแบบ shift นะฮะ ในส่วนของ layout เนี่ยก็ดูปกตินะ อ่ะ ทีนี้มาเปรียบเทียบกันสมมุติว่าผมไม่ได้มีการใช้ตัว scroll bar gutter ตัวนี้ ผมจะคอมเมนต์ออกนะครับ แล้วก็กด save ไปนะฮะ อ่ะ ลองมา refresh ดูปุ๊บ ผมลองกดมา เห็นป่ะ ทุกคนจะสังเกตเห็นความแบบว่าผิดปกติทันทีนะ เห็นไหมฮะ ถ้าเกิดว่าเรามาที่หน้าเว็บที่มันมีเนื้อหาเยอะ ก็จะมีในส่วนของการแบบเคลื่อนย้ายนะฮะ ของ layout นิดนึงนะครับ หรือว่าที่เขาเรียกว่า layout มัน shift นะครับ เนี่ย เห็นป่ะ เนี่ย อันนี้ถ้าสลับแบบนี้จะเห็นชัดเลยนะครับผม โอเค ทีนี้ก็ลองเปลี่ยนกลับมาใช้เป็นตัวนี้ดู กด save ไปนะฮะ เห็นป่ะ เดี๋ยวผม refresh ก่อน นี่ เห็นไหมฮะ โอเคนะนี่แหละก็คือเป็นคำสั่ง เรียกได้เลยว่าคำสั่งที่แบบมีประโยชน์มาก คำสั่งนี้คำสั่งเดียวคือแก้ปัญหาได้เลยนะครับ ก็นี่แหละคืออยากจะพาทุกคนมาดูนะว่าถ้าเกิดใครไปเจอปัญหานี้ในการเขียนเว็บทำเว็บนะฮะ ก็สามารถใช้คำสั่งนี้อ่ะก็คือ scroll bar gutter แล้วก็กำหนดค่าเป็น stable ได้เลยนะครับ แล้วปัญหาในเรื่องของ layout shift เนี่ยก็คือเวลาที่หน้าเว็บมันมีเนื้อหาเยอะๆ แล้วมันมี scroll bar ขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันก็จะไม่มีปัญหาตรงนี้แหละนะครับผมอ่ะก็ตามนี้เลยนะครับ หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับผมก็สามารถเอาคำสั่งนี้ไปใช้กันได้เลยนะครับผมหากชอบวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับและเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ทุกคนสามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ โดยการสมัครสมาชิกเพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับผมหรือหากชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็สามารถกด Super Thanks ให้กันได้นะครับ ผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ